เพื่อนๆครับรับน้องเต่ามาใหม่2 ตัวแต่ไม่ทานอาหารเลย จะไหวไหมเนี่ยวันกว่าๆแล้วนะ มาดูซิ เนี่ยครับของใครเป็นบ้างช่วยบอกผมหน่อยนะตัวประมาณนี้ประมาณ2 นิ้ว เนี่ยครับให้อาหารก็ไม่ยอมกิน แต่เมื่อเช้าก็แช่น้ำมาแล้วนะครับหรือเขาจะเดินทางไกลมาจากกรุงเทพครับนั่งรถมาประมาณ2 ชั่วโมง เดี๋ยวให้น้องเขาทานแล้วก็ไม่ทานใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะครับมีวิธีอะไรแนะนำผมหน่อยนะ เนี่ยครับ ส่วนพี่ๆเขาโอ้โหดูนอนเกยกันแล้วไปทับ โอ้ย ไปทับเขาทำไมอะฝนมันตกครับก็เลยเก็บเข้ามาหลบอยู่ด้วยกันนี้ก่อน แยกไปก่อนเนาะ พามาดูพี่ๆเขาอีก3 ตัวพี่ๆเขา3 ตัวตอนนี้สบายมากนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ตัวที่โดนน้องหมากัดนะครับเห็นไหมครับกระดอง เนี่ยครับ รอดแล้วโคตรอึดอะขอบอกสวัสดีครับพี่น้องผมคือ ก็อดซิลล่าเขาชื่อก็อดซิลล่าครับตอนนี้กาเมล่า ตัวนี้คิดถึงครับ น่าแหละครับน้องเข้าไปหลบแล้ว ตัวนี้วิลกินครับตัวนี้ชื่อพีพี พีพีและบิลกิน ใครรู้ช่วยเม้มบอกหน่อยนะครับคอมเมนต์บอกหน่อยนะผมก็หนักใจอยู่กลัวน้องเขาไม่กินนะครับ นี่ก็ครบประมาณ24 ชั่วโมงแล้ว แต่เมื่อเช้าก็แช่น้ำไปแล้ว โอเคนะครับใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะครับขอบคุณครับไปแล้ว คิดถึงบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย